ไปนี่ ไปนี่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 
มันใส่ไม่ได้มาเลย
นับเอา เดี๋ยว
<laughs> Bây giờ hết đeo cho hông cái
อืมอืม
cái tay mới đem cho hông.
อืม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 
Ừ mình sẽ thì
ไม่เอียง
mà mà yên
อืม
xây đi hai đẹp thì mà yên hả?
อันนี้
Ừ đeo ra kia bằng thì mới đem hai nhau rồi.
อืม
Ừ đem hai nhau rồi.
อาบน้ำ
Mà xây với năm mà đem mà đem cho
ไปอันนี้
mà xây thì
นะ
สไลด์
อืมสวัสดี
อืมสไลด์ฮับโบบ้างฮับโบบ้างมาโบบ้าง
ผมบอกมัน
ฮับฮับบอบอบอเจ้าบ้าง
นี่จะวันนี้ไปนี่นี่
จุเยอะเจ้าบ้าง
นี่อันนี้
อืม
คนเอาแก่นี่คนเอาแก่
ขนำใส่
เรื่องกันดิ
อ่ามารายกลางเด้กลางใส่ไปได้ไหม
เรื่องกันนี่แก
อืม
อีกกันดิ อันนี้ฮูเก อันนี้ยังวุฒิกิจะ
อืม โม่ตุเยอะตุเยอะกันกันกู
มา มา อายา
อะโลยอตุเยอะกันกูอ่าตุเยอะ อาเจ้าวัง มาอาเจ้าวัง จะไม่แค่หน้าเนาะอาเจ้าวัง อืมนักศิลปะ <laughs> วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันยี่สิบสี่
นี่
<laughs> รูปบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้
ย่า
พุ่งมาแซ่ตีทำไมหน้าแล้ววะหน้าแล้ววะ <laughs> ทำไมหน้าพุ่งมาแซ่ พุ่งมาแซ่ เอาโล <laughs> มาแซ่ตี เฮ้ พุ่งมาแซ่ตี
ทุก
พุ่งมาแซ่
ทุก นับ
อาศัยเดือนน้ำ
กุ๊กลุก
กุงกรงอ๋อกุงกรงอาศัยไปเดี๋ยวมาตี
กุ๊กลุก
กุงกรงเมียไหม
ไม่ ไม่ไม่
กุงกรงมาฮีน
ไม่เห็น ไม่เห็นดิไม่เห็นไม่ใช่บ้า
<laughs> กุงกรงมาฮีน ดูความติ๊งต้องของมึงดิ <laughs> โอ้โห มาฮีนมาฮีน อ่ะไปละ อ่าแล้วก็มา แล้วก็ เปิดพัดลมอะไรของมึงเนี่ย ฮะ ดูสภาพ <laughs> ตอนเด็กดิ <laughs> เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อืมเดี๋ยวสักแค่ อืม ตั้งใจเขียนมากเลย
อืม
ไม่ได้ไปดิ
อืม
ไปมาใส่
แต่แท้ก็ แต่แท้
ไปไทยไปไทยตรงเนี้ยเถอะ
อืม
อืม <laughs> ไทยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยใส่ <laughs>
มาหันมาหันมาหันนั่น
เออเออมาหันมาหันมาหัน <laughs>
นะมัวแต่แด
ฝืนหัวเราะมากเลย เนี่ยขอดูแต่โทรศัพท์ พอให้เขียนแล้วถึงจะหยุดเนี่ย ถ้าไม่ยอมให้เขียนก็ไม่หยุด ตอนนี้นินทาได้มันยังไม่รู้ภาษาไทยใช่ไหม
อื ม นี่ไง
อ๋อนี่ไงอันนั้นก็ไทย <laughs> ไม่ต้องกูถ่ายบัวซะ นี่ไง อะไรเหรอ
อืมนี่ไง
<laughs> คตี้ก็กูถ่ายมา
นี่ไง
มันใส่ปัวกูถ่ายมามึงแค่ ฮะ
นี่ไง
ยังไง
มึงแบบ
<laughs> มึงบ้า ไม่ใช่ตีมึงบ้า แค่กูถ่ายมาตัว มันใส่ปีนับมากูถ่าย
หืม
ผมบวมนี่มันใส่ไปเตาอีก ฮะ ทำไมคะ ผมบวมไอ้ตอนแม่งกูถ่ายมันใส่ไปเตาอีกอยู่นับ
มันก็อยากก็ไอ้
ถ่ายแล้ววะผมบวมมันใส่ไปเตาอีก
บอก เลย
ฮะ
การเรียนพูดไหม
ผมบวมมันใส่เตากูถ่าย
อีมาตา